ทิปเหรออ้าว <laughs> ใช่แล้วครับ นี่คือรหัสของผม ที่ไม่ใช่ของผม ผมโดนยึดรหัสไปที่เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะถ้าเกิดใครมีเพื่อนเป็นผมนะใช่ ผมยังเล่น ID 1ใน 2 ID นี้อยู่นะครับ ยังเล่นเหมือนเดิม แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลักของวันนี้นะครับ ประเด็นหลักของวันนี้ก็คือเจ้าตัวสปินบ้าน เพราะมีของที่น่าสนใจมาใหม่ เบโคฟอเตอร์คาชดูใหญ่และดูอลังการมากผมไปเห็นมาแล้ว น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก ก็เลยอยากจะสุ่มสักหน่อยรายสัปดาห์มาแล้วก็ จัดสักหน่อยจัดสักหน่อย ดูซิว่าวันนี้จะมีดวงกับเขาบ้างไหม ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อโอ้ ยังไม่ได้ไปเปิดนี้นะจากการสุ่มแลมโบครั้งก่อน และแฟนผมยังไม่ออกจากตี เพราะงั้น สุ่มสักหน่อยละกันเฮ้อสองกล่องเลยนะ เวลาเพื่อนๆเติมผมแนะนำนะครับ ให้เติมตอนที่มีโปรโมชั่นแบบนี้ เพราะมันคุ้มมากๆ เมื่อเราเติมนะ ได้ UC คืน และได้ถึง 2 กล่อง เอาทีละกล่องแล้วกัน กล่องแรก 1,200 1,800 2,400 3,000 4,800 6,000 แน่นอนแล้วว่าเราอยากได้ครึ่งบนไม่ใช่ครึ่งล่าง เกือบจะเป็นครึ่งบน อันนี้อนุโลมได้อนุโลมได้อนุโลมได้ ผมจะไม่ดูนะ ผมจะปิดตา ผมไม่กล้าดูอะ ค่อยๆเปิดทีละนิดจากขวาไปซ้าย เห็นขอบแล้ว เห็นเลขศูนย์ที่1เห็นเลขศูนย์ที่2อุ้ย เห็นเลขศูนย์ที่3 3,000 โอเคนะ อยู่กลางๆ โอเค ดีกว่าอันท้ายๆ2อัน หรือเป็นเพราะตัวผมเปลี่ยนชื่อเป็นแฟนผมด้วยวะก็เลยแบบ เฮ้ย ไอ้นี่มันไม่ใช่KappaBoiด้วยว่ะ ให้มันหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่KappaBoi โอเค โอเค ให้มันหน่อย ให้มันหน่อย และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีแน่นอนแหละว่าสุ่มแบบทีละ10รอบมัน ลดไง ก็คุ้มกว่าแหละ แล้วถามว่าในนี้มีอะไรดีมากมีอย่างเดียวนะครับ คือเบโคฟหรือก็คือไอสระนี่แหละ หรือจริงๆออกไอ้พวกหน้าต่างหรือพื้นที่มันเป็นพื้นกระจกด้วยก็ดีนะ คือแบบก็ไม่ได้ติดอะไรนะถ้าเอ้ย ออกไปเลย เฮ้ยอันนั้นพื้นใหม่ปะ ไม่เคยเห็นเลยอู้ใช่พื้นใหม่พื้นใหม่โอเคนะโอเคนะพื้นใหม่เออพื้นใหม่ก็ได้พื้นใหม่ก็ได้ โอเคอันนี้ไม่ใกล้เคียงเลย เอาแบบข้ามเลยแล้วกันเนาะ เอ้ยได้กระจกมาหนึ่ง โอเคไม่ได้ดีนะย้ำว่าไม่ได้ดีนะไม่ได้ happy นะ เพราะแน่นอนแหละว่าเราต้องการทิปเหรอ ออกภายใน2รอบเท่านั้น แล้วก็โอ้ได้ของชมพูอีกเพียบเลยโอ้ต้องแล้วแหละต้องมีแฟนผมอยู่ในหน้าล็อบบี้และไม่ใช่คนเดียวนะต้อง2คนด้วยนะก็คือตัวผมกลายเป็นรหัสแฟนผมไปแล้ว โอ้ my god ใหญ่อะไรขนาดนี้ ว้าว อลังการว่ะ ชอบชอบ โอ้ my god ของดีจัด คุ้ม คุ้ม ยังไงก็คุ้ม